ให้กำลังใจเพราะอยากให้เขาตั้งใจทำงานให้กับประเทศ
อืม
วันนี้ประเทศมันวิกฤตมาก
ครับ
คุณเก่ง พี่ลงพื้นที่พี่เป็นคนชอบลงพื้นที่
ครับ
ทุกอาทิตย์เนี่ยพี่ไม่อยู่สุขอะพี่ก็จะไปหาประชาชน
อืม ครับ อา confirm ครับ ครับ
confirm ใช่ เพราะว่ามันเหมือนกับสำหรับส่วนตัวพี่ไปเนี่ยเหมือนกับไปชาร์จแบต
ครับ
มันคือไปหาประชาชนไปฟังปัญหาไปแก้ปัญหา
อืม
บางเรื่องเราแก้ไม่ได้ก็ไปสวมกอด
อืม
ไปจับไม้จับมือซับน้ำตาเขา อันนี้มันเป็นเป็น nature ของพี่อะนะตั้งแต่ทำงานการเมืองมาสามสิบกว่าปีพี่
อืม ครับ
ก็จะเห็นพี่กอดคนเยอะที่สุดนะนะ
อืม
พี่อยากจะสะท้อนว่าชาวบ้านยากลำบากมาก
ครับ
สิ่งที่พี่ต้องให้กำลังใจตัวรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็เพื่อว่าในห้วงวิกฤตแบบนี้และประชาชนรอไม่ไหวอ่ะกว่าจะเลือกตั้งใหม่อ่ะให้ตั้งใจทำให้นายกหนูเนี่ยตั้งใจทำ
อืม อืม ครับ อืม
งานเพื่อประชาชนจริงๆโดยเฉพาะเรื่องปากท้อง
อืม ครับ
นะเราตอนนี้คนตัวเล็กเกษตรกร
อืม
SME แย่หนักนะแล้วก็พอ SME แย่คนจะตกงานมากขึ้น
ครับ
นั้นวันที่ได้ดูข้อเสนอของสภาอุตสาหกรรมเป็นข้อเสนอที่ก็อยู่ในนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยเกือบทั้งหมดเลยถ้าย้อนไปดูในปีหกหกที่เราเลือกตั้งเนี่ย
อืม อืม ๆ ๆ ครับ
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเห็นตรงกันก็อยากจะให้นายกหนูเนี่ยเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่อง QuickWin ที่สามารถทำได้แบบยั่งยืนไม่ใช่เอาเงินไปแจก
ครับ อืม
แล้วก็เสียเปล่าไป
ครับ
นะคะก็อยากจะให้ทุ่มเททำจริงๆไม่ใช่เพื่อว่าใครจะได้ดีแต่ช่วยให้ประชาชนที่กำลังจะจมน้ำตายเนี่ย
อืม ครับ
เขาได้รับชูชีพอย่างที่นักการเมืองได้บ้างให้เขาได้สามารถมีอะไรเกาะเกี่ยวประทังชีพได้บ้าง
เออ ครับ